พูดตลอดนะครับพูดตลอดนะครับฟังบอสด้วยฟังบอสด้วยครับ
อย่าไปบ้านเลส
อย่าไปบ้านเลสครับอย่าไปบ้านเลส
นะมีเด็กมีเด็กดื้อกันนะดูดิดูดิเส้นบ้านซาเวตนะนะครับผมเขาบ้านซาเวต
เส้นโรตีในกรอบครับ
ไปอ่ะดื้อ ดื้อแน่ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ เด็กดื้อต้องโดนอะไรอลินอลินเด็กดื้อต้องโดนอะไร
ต้องซื้อ
โดนตีไม่ใช่โดนตีใช่ไหมโดนตีใช่ไหม อ๋อโดนตีโดนตี
ฆ่ามัน
ตะบอยบอกว่ากำลังโหลดอันนี้เด็กอะรอแป๊บ
แล้ว พี่อยู่ไหนกันตอนเนี้ย
พี่มาดีใช้โควต้านะพี่
โรงพยาบาลพี่ตอนนี้
ไปกันลงไป
อยู่นี่แน่นอนปะทะเลยเห็นปะ
ไหนพี่ อุ้ยตัวพี่เป็นอะไรอ่ะ เจ เค สองตัวโอ้ย
เฮ้ยรถทับรถทับ
เอ้ยเจ็บอื้อ
ไอ้ไปมึงทับกูแล้วรถทับกูอีกทีนึงเนี่ย
ถ้าเธอไม่ว่าอะไรอย่าเพิ่งยิงกันได้ไหม
ไอ้
เป้ง
ไอ้เพ้งไอ้เพ้งโควต้าโควต้า
เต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  เฮ้ยไม่โดน
พี่สอง
อุ้ยอุ้ยพี่
อืม
เตยกูจะฟาดไปทั่วไปเลย
ไปหนึ่ง
อุ้ย
นี่เลเวล
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พิงปล่อยพี่พิงเลยอันนี้ไม่ หมดไอ้เหี้ยไปกูบอกเลยว่าหมด
วะ วะ เอาหุ้ย
ปะทะปะทะ พร้อมจะชนแล้วพร้อมปะทะเลยอ่ะ
เอ้าพี่มาดี
ทำอะไรไป
ทำไรไป พี่มาดี
เฮ้ยตำรวจอยู่ใกล้ๆ
เอ้าเอ้าเอ้า เอ้า
แค่นี้เอง
ยังไม่ห่อแล้ว
เอาเอายิงตำรวจเอาเอายิงเอาเอาวอวอเจ็ดวอเจ็ด
ยิงดิยิงดิยิงดิยิงยิงตำรวจยิงตำรวจ
เอายิงเอาเอายิงอ่า เอายิงเอาเอาเลยยิง
ยิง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 ตำรวจไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
เอายิง เอาอุ้มเอาฮอเอาฮอ
ได้นะตำรวจมันวิ่งไปเคสนั้นแล้วอ่ะอีกถุงได้นะ
พี่กระถิน
ไปไปดิ
เดี๋ยวหอมชุบเองเดี๋ยวหอมชุบเองอยู่ไหน
ไปเอาไปดิ ดิน ดินเอาเคสไป
เอาดินดินพ่อขาหมูแล้วทีนี้ดินพ่อขาหมู เอาดิน เอาดินเอาดิน ดินหายไปไหนดิน เอาดิน ดิน ดินทำอะไรดิน ดิน
ศพใครอันนี้ศพใครอันนี้ศพใคร
ศพเขาศพเขาเอาไปดิ
เอาดิน
ไม่เลย
เอาอุ้ม
อุ้ม
เอาอุ้ม
ทำไงปล่อยจมเลยวะ
อุ้มไปอุ้มไป
พาวใหม่ดิ
อุ้ย
อย่างมากก็แค่คุกไปฮะลิน มีอะไรต้องกลัวอยู่ละ
ไปครับพี่ไปครับลุยเรือ
ไปหรอ ไปอีกแล้วหรอเราเจอกันอีกแล้วหรอ ใช่ไหมใช่ไปไหม
ใช่ครับพี่
รอบนี้น้องจะเอ๋อไหมนะ
อุ้ย
ไหนกันอ่ะ
อุ้ย
ไม่เอ๋อหรอกเนอะถ้าโดนพวกพี่อุ้มเอ๋ออีกนี่ก็แบบชะตาไม่ต้องกันแล้วนะใช่ไหม
แล้วพี่ผู้หญิงคนนี้อุ้มด้วยรอบที่แล้ว พี่คิดอะไรกันปะเนี่ย
เขาเรียกว่าคู่หูเล็มดิน คิดอะไรจะพลาดหรอเขาเป็นน้องสาวพี่หรือว่าไปจะจีบล่ะ
เอ๊ะอะไรอ่ะ
เราอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราเราโตยังเราโตยัง
โตแล้วครับ
กี่ขวบแล้วครับ
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามก็แย่แล้ว เสียงยังเด็กอยู่เลยน่าจะสักประมาณสิบหกถ้าถามพี่นะสิบหกชัวร์ ไหนไหนไหนร้องเพลงให้พี่ฟังหน่อยดิ
ฮะ
เพลงเนี่ยพี่สาวครับ
เอ้
ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
ฮ่าฮ่า
จำต้องไปคนนี้ได้ก่อน
ฮ่าฮ่า เอาโรตีเนยกรอบไหมครับ
กินรสอะไรบ้างครับ
มีรสเนยนมดิเทลล่า
เออถ่ายทำไมวะ ติดแอคแน่ไอ้พวกนี้นี่เดี๋ยวเงกเลย
อุ้ยลืมกดเคส
โอ้ยพี่กระถินมาแล้วเหรอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
ว่าไงหอมว่าไง หอมหายระเบิดแล้วเหรอ
แต่ว่าไปพี่ผู้หญิงคนนี้เขาก็ขับรถดีเหมือนกันนะเนี่ยผมโดนเขาอุ้มเอ๋อไปแล้วตอนเจ็ดบาปอะ เนี่ยเจ็ดบาปคนนี้แหละอุ้มผม คนนี้เลย หัวชมพูชมพูอ่ะ
อุ้มอยู่เคส
ผมโดนสองคนนี้เลย
กับอลิน
อะไรลินเนี่ยสองคนนี้เลย เออด้วย แล้วเดี๋ยวเขาเข้าท่อ
เฮ้ยพี่เห็นเพื่อนเราโดนอุ้มหนึ่งเคสเคลียร์ไปยังอ่ะก่อนหน้าเนี้ย
น่าจะยังครับ
น่าจะยัง
<laughs> เขาเข้าท่อนี่ไง ชัดเลยอ้าวปิดท่อ โอ้ยโควต้า โควต้าหมด ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่เร็มอีกคนนึงอีกคนนึง นะเขามาสองคนนี้แหละสองคนเลย สองคนนี้เลย ผมจำเขาได้
อลินถ้าอลินไปคนเดียวไหวหรือเปล่า
ไม่ไม่ไหว
ใจเย็นอย่ารัวไม้ฟังไม่รู้เรื่อง แน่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 มีเด็กเล่นน้ำลาย สรุปไหวไม่ไหวอลิน
ไม่ไหวไม่ไหว หาให้หนูไปคนเดียวเลย
อะไรนะคู่หูเล็มลินเนอะจากกันไม่ได้ถ้าไม่มีพี่นะไม่ไหวหรอก ที่ที่ที่
กดตอนไหนกดเลยแล้วกัน
นี่คือหนูเวลาขับมัน report ยากอะ
พี่ขับดีๆด้วยเดี๋ยวพี่สมผมมาช่วยแน่
ร้องเพลงให้ฟังก่อนเร็ว ไหนร้องเพลงเป็นหรือเปล่า
อย่าเลยพี่
ทำไม
เดี๋ยวพี่อย่าลืมต้นฉบับเอา
เฮ้ยพอเกินใช่ไหมพอเกินต้นฉบับ
ร้องเพลงให้ไปร้องเพลง โอ้ย โอ้ย
เจอ อาร์ เอส เอ็กซ์ แดงเอาแต่เขาไม่เห็นว่ะ
ไม่ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่หรอ
อ้าวไม่ใช่
อะไรนะพี่อะไรบั๊กนะ รถบั๊กเหรอ คือยังไงอ่ะคือยังไงอ่ะ
อ้าว
อ๋อแบบเบิกออกมาแล้วไม่เห็นเหรอ
อืม อธิบายหน่อยครับอธิบายด้วย ยังไงกัน อุ้ย
หมายถึงล้อเขาบั๊กเงี้ยเหรอ
อืมผมว่าใช่นะพี่
เออฟังฮัทหน่อยฟังฮัทหน่อย
น่าจะรถเอียงพี่ สมดุลไม่เท่ากันล้อหลุด อุ้ย และเจ๊แฟรงค์
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เจอแจ๊คเจแฟรงค์ใช่ปะ
อุ้ย ตลอตาเบอร์อีกแล้ว
ตลาดคาสิโนมีอะไรครับตำรวจ
อุ้ยเผลอกดเด้งขอโทษครับ
โอเคโอเค
อุ้ย หูยล่วง
สวยสวยสวยออกมาได้สวยมาก
เพื่อนเขามา
เพื่อนเขามาครับพี่โดนไล่อยู่ตรงเอ่อไฮเวย์คาสิโน
เอาแล้ว
ใช่ใช่ประมาณสี่คัน
พี่จุกพี่จุกพี่จุกพี่เจแฟงพี่เจแฟง
ไฮเวย์ไฮเวย์ตรงไอ้นี่ข้างล่างไฮเวย์ล่างกำลังไปเหินเหินรางน้ำ
พูดเรื่อยๆครับพูดเรื่อยๆครับพูดเรื่อยๆไปพี่ตี
เหินรางน้ำพี่อยู่รางน้ำหลังสอนอครับตอนนี้ เหินตามมาสองคันมีเจแฟงกับเอ่อน่าจะรถน้ำเบิดประวะคันนั้นอะ
โอ้โหนะเบิร์ด
ไม่ใช่ไม่ใช่
รางน้ำรางน้ำราง
พี่เรมพี่โดนพี่จุกกี้ผมแน่นี่นี่ดูสเต็ปครับดูสเต็ปเขาด้วยอุ้ย
รางน้ำหลังสอนอครับตอนนี้อยู่บนสะพาน
โอ้พี่จุกพี่จุกพี่จุกเหินไม่ได้แหละพี่จุกพี่จุกเหินเดียวหลุดแหละพี่จุก
เขียวตรงไอ้นี่ตรงปั๊ม
พี่จุกเหินเดียวหลุดเลยเหรอพี่ พี่จุก
โอ้เอ่อ ไฮเวย์เหินเขียวรางน้ำครับรางน้ำเหมือนเดิม
ผมบอกแล้วสเต็ปคนที่เขาได้
เพื่อนเรามีใครช่วยยังอ่ะ ตอนนี้หลุดนะครับหลุดนะเขาหลุดละหลุดละ
กำลังหนีค่ะบอส
รางน้ำในตั้งน้ำคือข้างล่างน้ำรางน้ำไหนว่ารางน้ำในตำนานเนี่ย
โอ้โหพี่จุก โอเค เรียบร้อย หลุดแล้ว พี่จุก อุ้ยเออ
เอาละเอาละ
อาโอ
เอาละ
อา
เอาละเอาละเอาละต้องก่อนไหม
แป๊บแป๊บ
แป๊บนึงนะปิดเสียงวอลแป๊บนึงถ้ายังไม่มีใครไล่อ่ะโคตรไอ้นี่เลย
เคปล็อก
เสียงรถตำรวจ
มีหมอพี่หมอพี่หมอพี่หมอ เอาแล้วแย่แล้วแย่แล้ว อุ้ยทำไมมันปวดหัวอย่างนี้เนี่ยอุ้ย
เจอตลอเขาเขื่อนนะครับตลอ
ว้า มาช่วยบอสหน่อยครับมาช่วยบอสหน่อยบอสโดน ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับไฮเวย์เส้นบ้านโคอิครับกำลังเข้าเมืองโดนตลอตาม สองคัน ตลอตามสองคันตลอตามสองคัน แต่ว่าเหมือนจะหลุดแต่รอดูอยู่ จะหลุดนะตอนนี้อยู่เส้นอุตสาหกรรมครับ
ตลอ
ที่โพคิตัน
ไม่มีใครสู้พี่เฉยได้จริงพี่เฉยนี่หนึ่งในใจผมเลย เนี่ยพี่เฉยแบบมาเคสผมทีไรผมไม่เคยไม่เคยไม่รอดอ่ะ
สนามบอลด้วย
คือแบบว่ารอดตลอดอ่ะ ขอแค่มีพี่เฉยอ่ะ โอ้ยโอ้ย
ถ้าเขาเยอะถ้าเขาเยอะ save ครับถ้าเขาเยอะ save เลย
เฮ้ยพี่เวลอนสวัสดีครับพี่ หืม
อันนี้คือเองไปกับพี่กฐินเหรอวะ เจอเจอเจอตำรวจตรงไหน spot ให้ด้วยครับ
พูดตลอดนะครับพูดตลอดนะครับฟังบอสด้วยฟังบอสด้วยครับ
อย่าไปบ้านเลส
อย่าไปบ้านเลสครับอย่าไปบ้านเลส
นะมีเด็กมีเด็กดื้อกันนะดูดิดูดิ สิบสี่แฟรงกี้นี่นานแล้วนะทุกคน
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยฟังบอสด้วยครับฟังบอสด้วยสิบสี่แฟรงกี้
น้องไปน้องไปมีแฟนยังครับ
เฮ้ยไม่มีครับ
ไม่มีหรอแล้วคิดแล้วคิดว่าจะมีตอนอายุเท่าไหร่
เฮ้ยไม่ได้คิดครับ
ว่าจะมีแฟนตอนอายุกี่ขวบไม่ได้คิดหรอตั้งใจเรียนก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเลมอุ้มอยู่บ้านซาเวตนะคะมอไซค์อยู่ที่ใครอ่ะเออตอนแรกมันมีนะอยู่ที่ใครอ่ะ
เอาอยู่ที่ใครตอบสิตอบตอบด้วยอย่าเบาครับ
ตอบแล้วครับตอบแล้วเขาตอบแล้วเราไม่ได้ยินไงเราไม่ได้ยินตอนนี้เราเราอุ้มกี่เคสอ่ะ
ยี่สิบหกครับ
อุ้มยี่สิบหกเคสเลยเหรอเนี่ยไปเจอเจอตอนเราตรงไหนแจ้งด้วยนะครับ
ตอนเราอยู่ร้านโรตีเนยกรอบครับตอนเราอยู่ร้านโรตีเนยกรอบ
อะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
โรตีเนยกรอบ
เส้นบ้านอินเวดใช่ไหมไล่องุ่นวะไล่องุ่น
ไล่องุ่น
ข้างนอกข้างนอกตำรวจเยอะไหมไฮเวย์โอเคโอเคหน้าคุกไม่ดีอลิน
ลงครับลงด้วยลงด้วยครับโอ้โห
ได้ปืน
ตลอมาละ
เออตลอมานะของเลมตลอเจอมีฮอด้วยครับ
ช่วยด้วยครับมาช่วยบอสด้วยครับอย่าอย่าแค่ฟังครับอย่าแค่ฟังขับรถมาด้วย ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน
เส้นบ้านซาเวตนะนะครับผมเขาบ้านซาเวต
เส้นโรตีในกรอบค่ะ
ไปอ่ะดื้อ ดื้อแน่ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ เด็กดื้อต้องโดนอะไรอลินอลินเด็กดื้อต้องโดนอะไร
ต้องซื้อ
โดนตี ไม่ใช่โดนตีนใช่ไหมโดนตีใช่ไหม อ๋อโดนตีโดนตีไปอยากโดนตีหรือเปล่า
อยากกินโรตีเนยกรอบ
ต้องไปซื้อแล้วล่ะดูจากทรง
อุ้ยค้าง อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ เป็นที่รถหรือเป็นที่คอม น่าจะรถ
สิบห้ากอมใหม่ครับใช่ มีแฟรงกี้อ่ะนานแล้ว อาจารย์ช่วยเคสอ่ะแฟรงกี้ก่อน
เอาไม่ฟังบอสเลยนี่หว่าบอกว่านานแล้วก็ไม่มีใครช่วยเลยเฮ้ย
เจออาวันครับ เจออาวันเจออาวันเขาซาเวตครับผม
นอบางดีครับนอบางดีนอบางดี เฮ้ยมืออย่าสั่นพี่มืออย่าสั่นพี่ ปัง ปัง
ไม่แม่น
ปัง
อ๋อบ้านบ้านคนรวย
ไม่เหมือนพี่สมเลยพี่สมยิงแม่นมาก อุ้ยแล้ว พี่รู้จักพี่เฉยสิบแปดช้อนหรือเปล่า อุ้ย
แตกหนึ่งล้อนะครับตอนนี้
แล้วพี่รู้จักพี่แรปคนแม่นปืนหรือเปล่า
อยู่ตรงไอ้นี่เขาซาเวต
เขาโรตีโรตีเนยกรอบครับ <laughs> มีรสเนยถั่ว
กำลังไปเขา
รสนูเทลล่า
รถแดง ไปชนทีเดียวรถแดงเลยวะ
แรง
ชนทีเดียวรถแดงเลย
หลังขวาแตกแล้วเหลือหน้าเดียว
เย็ดโตพี่เฉย เย็ด พี่เฉยปาชาติ
อลินอลินอลินกระสุนอลินเยอะปะ
อะไรอยู่อ่ะ
ไม่พี่จะบอกว่าถ้าตำรวจถามมาบอกว่าลินยิงนะพี่ไม่ได้ยิงโอเคปะ
พี่เลียมยิงครับพี่เลียมยิงครับ
เดี๋ยวค่อยไปเอากระเป๋าที่เอ้ยค่อยไปเอากระสุนที่
ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลยขออนุญาตนะครับขออนุญาตหน่อย
พี่จุกครับพี่จุก
แต่งหมดแล้วแต่งหมดแล้วแต่งหมดแล้ว
เอ๊พี่จุกครับพี่จุก
เอ้าทำไมขับรถโง่อย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วนะครับ
เย้
พี่สมจุ๋ยพี่รถรถบัสรถบัสรถบัส
ยึดยึดใคร
มองไม่เห็นรถอะมองไม่เห็นรถเหรอพี่
ดึงดึงดึงหน่อยดึงหน่อย
มองไม่เห็นรถอะ
นี่ยิงใช่ไหมคนคนไหนคนถือศพยิงเหรอโอเค
พี่สมจุ๋ยพี่ไม่เห็นรถพี่รถบัส
แล้วมันตัวครับ
มึงกดเคสโง่จังวะไอ้ไป เฮีย ตลอดกันอย่างไวมึงอ่ะช้าคนเดียวเลยรู้แล้วทำไมมึงคือเคสสุดท้ายตลอดมึงกดเคสโง่นี่
โอ้
โง่อย่างมึง
รถเคีย
โรตีได้กรอบไหมครับโรตีได้กรอบไหมครับ
ไปอ่ะ
โรตีได้กรอบไหมครับ
ไม่ได้รอดโคตรนาน
โรตีได้กรอบไหมครับ
ด่าตายยังผู้หญิงด้วย
ไปนี่แหละเนี่ยมันกดกดจะกด
อะไรนะพี่
เรารอดหมดแล้วเว้ยเรารอดหมดแล้วมาตัดถึงเวลาเราแล้วเพื่อน
ตำรวจเต็มเลยตอนเนี้ย
ต่อไปอุ้มตำรวจอุ้มตำรวจเอาละเราเสาร์
มาบ้านหน่อยมาบ้านหน่อย
จะรีหน่อยไปไป
ช่วยพี่โนที่บ้านหน่อย
อะไรนะพี่มีอยู่พี่มีอยู่พี่เดี๋ยวเยอะเลยพี่เต็มอยู่พี่
ตำรวจเป็นร้อยตำรวจเป็นร้อย
ตำรวจจะเอาบ้านตำรวจจะเอาบ้านพี่
เฮ้ย
เอาไปแล้วมาเข้าประตูไปแล้วตำรวจแม่งเอา
วิ่งวิ่งไปเร็วไปเร็วไม่ปะทะไม่ปะทะ
ไอ้พวกเรารอดหมดแล้วกูช่วยมาเมื่อกี้ไอ้เหี้ยไปถ้ามึงไม่มีใครช่วยมึงนะมีแค่กูคนเดียวเว้ยที่ช่วยมึงไป
ไปพี่โอ้โห
กูไปชนมาโง่
เหี้ยมันเลยสัตว์
กูไปชนมาช่วย
วันนี้ไม่มีใครช่วยมีพี่
เหี้ยอะไรไว้สัตว์
มีพี่น้อง
ขับตามหาได้ไหมเนี่ยกดเคสอย่างโง่เหี้ยแม่งกดสามสี่ห้านาที
ช่วยบ้านก่อนพี่โนโดน
เออมาอยู่
บ้านโดนบ้านโดน
มาอยู่มาอยู่น้อง รถไม่ใช่จะ
ไปอยู่หน้าบ้านเต็มเลยไปอยู่หน้าบ้านเต็มเลยมาดิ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 เพื่อนมาดิเพื่อนเอาดิ
เอาแล้วเข้าบ้านยัดบ้านยัดในบ้านยัดในบ้านยัดในบ้าน
อยู่กูอยู่
โรตีได้กรอบไหมครับโรตีได้กรอบไหมครับ โรตีได้กรอบไหมครับ
ข้างในพี่ตำรวจลืมเลย
เอาหมดกันไม่กี่ไม่กี่คันไม่กี่คันสามสี่คัน
โรตีได้กรอบไหมครับโรตีได้กรอบไหมครับ เอาพี่
พี่พูด
ตำรวจเอาตำรวจ
เอาเว้ย
หน้าบ้านเบียบ
เอารถอะไรดีครับ
อย่าเพิ่ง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 
yes เอ้าอุ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ โรตี นูเทลล่า
ด้วยไหมเนี่ยชกไปไทยด้วยไหมเนี่ย
เลยก็ได้
ตอรอใจเย็นเขายังไม่ตีแป๊บนึงคุยอยู่
แล้วคืออะไรอ่ะแล้วแล้วผมจะชกเลยหรอตำรวจชก
โอ้ย
แล้วใครต้องชุบอ่ะตำรวจเหรอตำรวจชุบให้หน่อยเดี๋ยว
ผมเพิ่งพับจอ
ไทยโดนระเบิดตายใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่
เห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นทะลุตัวอยู่เดี๋ยวให้หมอชุบไป
อุ้ยจอพับทำไงดี
ตามพี่โนมาตามพี่โนมา
อุ้ยอุ้ยโอเค
เรียกเรียกเรียกหมอยัง
แล้วศพไปไหนแล้วโจ
มือบอลจังเลยอ่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันกูเห็นแล้ววางระเบิดแล้วก็หาย
อันนี้พวกนี้ปะนี่ พวกไหนนี่
เราก็เป็นโดนแทงตลอด
ขอโทษขอโทษ
พวกไหนนี่
เออครับคนหมาล่ะ
หายแล้วครับ
วอเจ็ดครับวอเจ็ดครับมาบ้าน เจ เค หน่อยครับ ฟังด้วยครับฟังด้วย
ศพหายครับตลอ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
โอเคโอเคครับ
เป็นความผิดเป็นความผิดของคุณตำรวจถ้ามาเยอะเกินเขาแค้นเลย
ใช่ครับเขา
ใช่ใช่
เขาเขาเขินนะครับเขาเขินเขาเขิน
เขาเขิน
เขินอายหรือเปล่า
อันนี้ผมชุบพี่ผมได้ไหมครับ
จะชุบเองชุบเลยก็ได้ครับ
รอหมอดีวะ
อันนี้คือยังไงพี่เม้งพี่โนเขาเขาหายไปไหน
เขามีเวลาไง
อ๋อพี่โนพี่ถ้าเกิดมีเวลาคุกมันต้องยกนะพี่แล้วถ้าเกิดเด้งไปหน้าคุกอะตามกฎอะ
เทคสองอะไรกัน
ไม่เขาเขานึกว่าพอบุกบ้านใช่ไหมพี่เขาเขาเนี้ยหาพี่ไม่เจออะมันก็เขาก็เลยมามารอเทคสองกันเฉยแต่คือถ้ามีเวลาคุกแล้วเด้งไปหน้าคุกเคสมันต้องยก
โอเค
โอเคครับโอเคทุกคนไม่ต้องตีกันนะโอเคอันนี้จะชุบเพื่อนเลยก็ได้นะแล้วก็เอาศพไปชุบเลยครับ
เนี่ยผมชุบเองก็ได้พี่โอเค
โอเคไปเลยครับบ้าน เจ เค ถอยเลยเคสเคลียร์
ถอยเลยครับถอยเลยครับเคสเคลียร์ครับเคสเคลียร์ครับอันนี้เด้งไปหน้าสอนอครับถอยเลยครับถอยเลยครับไล่เคสต่อไปนะครับไล่เคสต่อไปเลยเคสสิบสี่แฟรงกี้ครับ
อ่าสรุปคือ
ยกยกกูตามเอาใหม่ไหม
ยกโดยที่เราไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ใช่ไม่ได้อะไร
พี่จุกพี่จุกมารับหน่อยพี่อ๋อ
เดียวเลยเยี่ยม
เสียงานเสียเวลาเฮีย
ไม่อยู่ข้างหน้า
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie.